พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า ทัทมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก การให้ย่อมผูกไมตรีไว้ไล่โดยเฉพาะในช่วงนี้เทศกาลทอดกฐินสามัคคี อาตมา พระมหาเสถียรสุวรรณทิโต ปริญญาธรรมเก้าประโยค เจ้าวาดวัดป่าอุบลแก้วจังหวัดอุบลราชธานี ขออนุโมทนามายังเจ้าภาพทั้งหลาย ที่มาทำความสำเร็จให้เกิดขึ้น ให้พระท่านได้กรานกฐิน เป็นการสืบทอดอายุพระศาสนารักษาวินัยบัญญัติไว้ด้วย โยมนอกจากมาทอดกฐินแล้วยังโอมาทำบุญออกร้านยี่สิบกว่าร้าน ตั้งใจนั่งสมาธิปฏิบัติธรรม ประกอบพิธีด้วยความรู้สึกอาตมาเองเนี่ยในในนามของเจ้าวาดเห็นแล้วปลื้มปลื้มที่ทุกท่านก่อนมาก็มีจิตเลื่อมใส ขณะให้ก็มีใจศรัทธา ให้แล้วก็ปลื้มอกปลื้มใจโดยเฉพาะต้องอนุโมทนาประธานใหญ่ ดอกเตอร์จักรพัฒน์พิทักษ์ธารารวย กามิตรสมฤทธิ์ พี่หนูรัตนาพรชุนหรัตน์ แล้วก็ดอกเตอร์อภิรพรวาสวกุล อีกทั้งได้รับเกียรติจากท่าน นายแพทย์ประภาสอุครานันท์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์เราก็ญาติโยมทั้งหลายที่โอ้มากัน ล้นโบสถ์เลยเป็นการทดลองใช้อุโบสถครั้งแรกว่าถ้าประกอบพิธีทางศาสนาจะใช้ได้ไหม ทุกท่านก็อิ่มเอม เปรมปรีกับบุญใหญ่ครั้งนี้กัน ท่านอาตมาก็โมทนาทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็คือเรียนพวกเรารู้ว่าการทำบุญในพระศาสนานั้น ต้องบอกว่าพุทธองค์ยืนยันชัดเจนในทักขิณาวิภังคสูตร ทำบุญกับผู้คนทั่วไป เอาตั้งแต่ต่ำๆคือสัตว์เดรัจฉาน บุญนั้นยังพนอพนอส่งผลไปถึง ร้อยอัตภาพ ร้อยอัตภาพอย่างเช่นให้อาหารปลาให้อาหารเต่านี่นะให้อาหารนกก็เราจะมีอายุวันนะสุขภละไปหนึ่งร้อยอัตภาพนั่นเองซึ่งอายุวันนะสุขภละความยืนยาวของอายุความแข็งแรงก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่าสายบุญในตัวของเขามันน้อยเพราะเขาเป็นเดรัจฉานแต่ถ้าทำบุญกับมนุษย์ที่มีศีลมีธรรม ขนาดมนุษย์ไม่มีศีลนะทำบุญเลี้ยงข้าวคนคนไม่มีศีลยังได้บุญเป็นเป็นพันเป็นหมื่นอัตภาพนะได้บุญถ้าทำบุญแบบพวกเราด้วยกันศีลห้าเนี่ยโอ้ได้บุญเป็นแสนอัตภาพถ้าจำผิดก็ต้องขออภัย ได้บุญกับทำบุญกับผู้ที่ขอทานคนบ้านพักคนชราที่ว่าทำบุญกับเด็กกำพร้าพวกนี้นะมนุษย์ทั่วไปเนี่ย เราทำ social welfare ก็ยังได้บุญเยอะแยะมหาศาล วัดกันที่ตรงไหนวัดกันที่ศีลแล้วถ้าทำบุญกับศีลแปดศีลสิบสามเณรศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดของพระเอาละทำกับพระรูปหนึ่งสองร้อยยี่สิบเจ็ดท่านอาจจะไม่บริสุทธิ์แต่พระสิบรูปร้อยรูปเป็นพันรูปไปเป็นแสนรูปเงี้ย ความเป็นสงฆ์เรียกว่าข้าพเจ้าขอน้อมถวายสงฆ์ไงโยม ภิกขุสังฆสะไม่ได้เจาะจงองค์ใดเลยแต่ถวายเป็นสงฆ์เนี่ยบุญนั้นเป็นทัพทวีเลย และหลายองค์ก็ตั้งใจรักษาศีลตั้งใจนั่งสมาธิตั้งใจปฏิบัติธรรมฟังธรรมอยู่ถึงบอกว่าเราไม่เจาะจงองค์นั้นองค์นี้ถ้างั้นก็เป็นการเหน็บแนมกันถึงว่าถวายเป็นสงฆ์ทีเดียวปลื้มอันเวลาทำบุญวัดกันที่ว่า ทายกก็ดี ต้องบริสุทธิ์ผู้รับคือเนื้อนาบุญก็สำคัญถ้าทายกเป็นเนื้อนาบุญก็คือพระสงฆ์ เราเองผู้ให้ก็จะได้บุญมากอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสะถวายทานในพระสงฆ์จึงเป็นบุญมากนั่นเองแต่เอาเถอะเราถวายสงฆ์ด้วยสังฆทานด้วยแล้วก็ทำสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือมนุษยโลกด้วยกันก็ทำเป็นบุญทั้งนั้นแหละจ้ะอาตมาเป็นพระก็เพียงแค่เล่าให้รู้ว่าอ๋อถ้าทำบุญให้ถูกหลักวิชาถูกเนื้อนาบุญนี่ตามลำดับขั้นถ้าเรามีปัจจัยเท่านี้ตรงไหนที่จะเป็นเหตุให้เราทำแล้วปลื้มเราก็ทำนะยิ่งถ้าทำแบบโอ้ยบุญวาสนามีได้ทำกับพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตเจ้ากับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยิ่งได้บุญทับทวีมันเป็นอย่างนี้นะก็ทับทวีกันไปอันเราจะไม่ทับถมกันใครทำบุญที่ไหนก็ทำอาตมาเป็นพระช่วงนี้ก็ชวนทำบุญในพระศาสนาวัดอาตมาวัดป่าบนแก้วมามาช่วยกันสร้างโบสถ์สร้างศาลาแล้วตัวอาตมาที่ตั้งใจสร้างจริงก็คือ สร้างศาสนทายาทสร้างพระสร้างเณรปัจจุบันมีหนึ่งร้อยยี่สิบรูปตั้งใจว่าจะมีสักสองร้อยรูปนะ มีเพื่อให้ท่านได้เรียนนักธรรมเรียนพระบาลีศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ท่านได้ศึกษาหลักไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญานี่แหละเพื่อจะสร้างท่านให้เป็นเนื้อนาบุญเป็นอายุพระศาสนาอ่าไม่ใช่บอกบวชมาแล้วก็สึกบวชมาก็สึกนะเราเชียร์ให้ท่านอยู่วันต่อวันวันต่อวันเดือนต่อเดือนปีต่อปีไปเรื่อยเนี่ยไม่ได้มีนโยบายให้ลาสิกขามีแต่เชียร์ให้อยู่ต่อเรียกว่าบวชตลอดชีวิตกันเลยทีเดียวนี่คือความตั้งใจของอาตมาว่าสร้างศาสนวัตถุเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อรองรับศาสนทายาทแล้วก็รองรับญาติโยมอีกเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนที่จะได้มาปฏิบัติธรรมฟังธรรมมาบรรลุธรรมกันที่นี่อาตมาก็ขออนุโมทนามาณโอกาสนี้นะขอให้โยมก็ตามที่ร่ำรวยอาโยมทุกท่านที่ร่วมบุญมานะอาตมาขอให้ร่ำรวยรุ่งเรืองรวดเร็วขอคุณโยมสมหวังดังใจมุ่ง ให้เรืองรุ่งเจิดจ้าสง่าสี ให้รื่นรมสมหวังดังฤดีเป็นเศรษฐีผู้มีธรรมนิรันดร์เทิน บุญรักษาจ้า